คอยสังเกตใจตลอดเวลาทุกความรู้สึกทุกความคิดทุกการสัมผัสถูกต้องคือผัสสะถ้าควบคุมการสัมผัสถูกต้องได้ก็ควบคุมโลกได้ถ้าอยู่เหนือการสัมผัสถูกต้องได้ก็อยู่เหนือโลกได้โลกคือผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจตาสัมผัสรูปหูสัมผัสเสียงจมูกสัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสผ่านผิวหนังใจสัมผัสธรรมอารมณ์รู้สึกดีบ้างรู้สึกไม่ดีบ้างมันสำคัญที่ว่าไม่ยึดถือว่าเป็นเราแต่ว่าทุกความรู้สึกเนี่ยมีแต่รู้รู้ตอนนั้นก็เป็นธาตุรู้เฉยๆไม่เป็นตัวเราให้ตัวเราที่แท้จริงนะที่มันเป็นสมมตินะมันคือจิตสิงอยู่ในร่างกายมันให้ร่างกายไม่รู้เรื่องรู้ราวดวงวิญญาณเข้ามาสวมเข้าก็กลายเป็นเรามันถูกขังอยู่ในขันธมารร่างกายนี่คือห้องขังหรือกรงขัง ขันธมารขันธมารนี่เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ทั้งกระสับปวดสกปรกโสโครกหาความสะอาดไม่มีมีเหงื่อมีไคลซึมออกมาตลอดเวลามีที่เจ็บมีที่ปวดที่ว่าร่างกายนี้คือนครแห่งกระดูกมีเนื้อและเลือดเป็นเครื่องฉาบทาเป็นรังของโรคเต็มไปด้วยบาดแผล แผลทางปากแผลทางจมูกแผลทางหูแผลทางทวารหนักทวารเบาและก็มีแต่ที่เจ็บที่ปวดตามเส้นบ้างตามเนื้อบ้างตามหนังบ้างตามกระดูกบ้างตามท้องบ้างมีอะไรมันปวดตรงนั้นนะแต่ว่าเต็มด้วยบาดแผลแม้จิตเองก็เต็มไปด้วยความคุ้นคิดและปรารถนา สุดท้ายหาความยั่งยืนถาวรไม่ได้ต้องเสื่อมทรุดไปตามกาลตามเวลาถ้าเกิดว่าไม่มีวิญญาณอาศัยอยู่แล้วร่างกายที่ว่าเป็นเราก็จะไม่เป็นของเราอีกต่อไปเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุวัตถุการพิจารณาธรรมหรือการบำเพ็ญภาวนาคือการทำปัญญาให้เกิดให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นเพียงวัตถุธาตุวัตถุธาตุไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลของเราวัตถุสิ่งของอะไรเป็นวัตถุธาตุเป็นเพียงวัตถุธาตุที่มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและก็ดับสลายลงไปในที่สุดหน้าที่ของเขาเป็นอย่างนั้นธรรมชาติเป็นอย่างนั้นวิถีเป็นไปอย่างนั้นตัวจิตเองก็เหมือนกันมีความรู้สึกในการรับรู้มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอารมณ์ดีอารมณ์เสียสุขทุกข์พอใจไม่พอใจสบายไม่สบาย ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันเลยเป็นอย่างนี้การเห็นเช่นนี้เรียกว่าการเห็นตามความจริงเมื่อเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ปรารถนาต้องการที่จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็หมดไป จิตก็ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหาและสมุทัยเรียกว่าตัณหาคือสมมุติตัณหาคือสมุทัยหรือว่าตัณหาคือสมมุติอย่าหลงยึดมั่นสำคัญหมายมันมากนักไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนของตนว่าเป็นตัวเราของเราศึกษาเมื่อทราบความจริงแล้วนี้คอยสังเกตจิตตัวเองตลอดเวลาเดี๋ยวมันจะแสดงให้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างความรู้สึกการจดจำรับรู้แต่ละอย่างที่ปรากฏขึ้นนี้เหมือนจริงไปหมดแต่มันจับต้องตัวไม่ได้มันเรียกเป็นเรื่องจริงแต่มันผ่านพ้นไปแล้วมันผ่านมาแล้วบางทีก็ยังไม่เกิดขึ้นก็คาดหมายไปตามสมมตินิยมคือให้ความหมายให้ความสำคัญไปว่าเป็นตัวเราบ้างเป็นของของเราบ้างเป็นชีวิตเราบ้างอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็สังเกตใจตัวเองรู้สึกปุ๊บปัดปั๊บทันทีเลยเป็นเพียงแค่จิตเป็นเพียงแค่จิตมันจะคิดถึงใครมันก็คิดได้บ้างนะแต่ไม่สนใจไม่สนใจ ไม่ดำริไม่ตามไม่ตึกไม่ยึดมั่นถือมั่นตามไปเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของร่างกายเรื่องของธาตุไม่ใช่เรื่องของเราตัวเราที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงผู้ใดเห็นใจตนผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดรู้จักใจตนผู้นั้นรู้จักธรรม ผู้ใดเข้าถึงใจตนเองแล้วนะผู้นั้นเข้าถึงพระนิพพานเห็นได้สิ่งใดในโลกไม่ประเสริฐเท่าไรใจตนเพราะใจตนนั้นเป็นบ่อเกิดของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เรียกว่ารักษาใจของเราไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นช่างมันเถอะประเดี๋ยวมันก็ดับไปมันอยู่กับเราไม่นานหรอกประเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปแปรผันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา นี่คือธรรมชาติของกายและจิตเขามีหน้าที่เป็นอย่างไรมีหน้าที่หมุนไปตามกระแสแห่งวัฏฏะ วัฏฏะสงสารก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเราไม่จำเป็นต้องไปวิตกกังวลเรื่องของความเจ็บความไข้หรือความตายเป็นอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าไม่เป็นพร้อมกันมันก็ต่างวาระกันแต่ว่าความแก่ความเจ็บความตายนี่ได้เท่ากันไม่มีใครได้มากได้น้อยกว่ากันต้องลงไปจุดนั้นยะถาบริวาหาปุราปาริปุเรนสาคา